กระดานหมากฮอส เชื่อกันว่าหมากฮอสก็คือกีฬาที่ดัดแปลงมาจากหมากรุกนั่นเอง โดยดัดแปลงนำเอามาแต่เบี้ย และกำหนดกติกาให้มีความง่ายขึ้น สามารถเล่นง่ายขึ้น แม้แต่เด็กยังเรียนรู้การเล่นได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งการเดินของหมากฮอสจะคล้ายกับการเดินของควีนในหมากรุก แต่ไม่สามารถเดินถอยหลังได้ จนกว่าจะเดินไปยันสุดกระดาน ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เดินตามกติกาที่ตั้งไว้ หมากรุกที่มีต้นกำเนิดจากประเทศอินเดียทางตอนเหนือ เมื่อประมาณปี พ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ส่วนหมากฮอสเริ่มเล่นกันที่ประเทศสเปน เมื่อ พ.ศ. สองพันเก้าสิบ ก่อนที่จะเริ่มแพร่หลายและได้รับความนิยมไปทั่วโลก ในระยะแรก หมากฮอสยังไม่ได้รับการยอมรับ และได้รับการขนานนามว่าเป็นหมากสำหรับผู้หญิง และกติกาของหมากฮอสแต่ละท้องถิ่นก็ไม่เหมือนกัน เช่น บางประเทศหมากจะกินฮอสไม่ได้ บางประเทศใช้ตาราง สิบคูณสิบ ช่อง มีหมากข้างละ ยี่สิบ เป็นต้น หมากฮอสสากล มีการแข่งขันในระดับประเทศและต่างประเทศได้รับการยอมรับทั่วโลก กระดานและตัวเดินสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็น โดยปกติแล้วรูปแบบการเล่นฮอสของผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็นนั้น ไม่แตกต่างกับคนทั่วไป เพียงแต่รูปแบบกระดานและเบี้ยจะถูกดัดแปลงให้เหมาะสมกับพวกเขามากที่สุด เช่น มีช่องกระดานที่มีความสูง ต่ำ แตกต่างกัน ทำให้การเดินหรือขณะที่สัมผัสตัวเบี้ยตัวนั้นๆ จะไม่ขยับไปช่องเดินอื่น โดยช่องที่ใช้เดินจะเป็นช่องต่ำลงกว่าช่องที่ไม่ได้ใช้เดิน นอกจากนี้ตัวเบี้ยของแต่ละฝ่ายอาจออกแบบให้มีรูปทรงที่แตกต่างกัน เช่น สี่เหลี่ยมและวงกลม เป็นต้น เบี้ยเป็นตัวเดินเริ่มแรกที่เดินได้ทีละช่องเท่านั้น ฮอส เมื่อเบี้ยเดินจนสุดกระดานของฝ่ายตรงข้าม เบี้ยตัวนั้นจะเป็นฮอสสามารถเดินได้จนสุดกระดาน แต่บางประเทศเดินได้ทั้งข้างหน้าและหลังได้ทีละช่อง การกินสองต่อ ถ้ากินไปหนึ่งตัวแล้ว ในแถวนั้นยังมีหมากด้านหลังไปหนึ่งช่อง ต้องไม่มีหมากหรือขอบกระดาน ถ้าตัวนั้นเป็นฮอส เล่นไปจนกว่าเบี้ยของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมด ฝ่ายที่เบี้ยถูกกินหมดก่อนจะเป็นฝ่ายแพ้ ถ้าเหลือเบี้ยฝ่ายละตัวถือว่าเสมอกัน Scrabble หรือเกมต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เป็นเกมฝึกสมองได้เป็นอย่างดี เช่น ภาษา คำนวณ ปฏิสัมพันธ์กับสังคม เหมาะสำหรับครอบครัว ทำให้มีกิจกรรมทำร่วมกัน อาจมีชื่อเรียกอื่นๆ เช่น Crossword Game เป็นเกมต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ต่อแนวตั้ง หรือแนวนอนได้ แต่ห้ามต่อแนวเฉียง หรือทแยงมุม ในการเล่นแต่ละครั้ง จะต้องมีจำนวนผู้เล่น สองถึงสี่ คน เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีอายุ สิบ ขวบขึ้นไป Scrabble สำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็น จะเหมือนแบบปกติทั่วไป เพียงแต่ตัวกระดานจะเป็นช่องบุ๋มลงไปในแต่ละช่อง เพื่อสะดวกต่อการต่อ และทำให้ตัวอักษรที่วางลงไป ไม่สามารถเคลื่อนไปตำแหน่งอื่นได้ ตัวอักษรแต่ละตัวจะมีอักษรเบรลกำกับไว้ วิธีเล่น ผู้เล่นทุกคนจับตัวอักษรจากถุงขึ้นมาใครได้อักษรตัวต้นสุด เป็นคนเริ่มเกมคนแรก เรียงจากตัวล่าง จากนั้น A ถึง Z คนถัดไปให้ลำดับการต่อตามเข็มนาฬิกา